สวัสดีครับท่านที่รักละห่วงใหญ่ใส่ใจสุขภาพทุกๆท่านนะครับพบกับผมคำผางพวงทับทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัทฟัวไลท์ประเทศไทยบริษัทฟัวไลท์คือบริษัทวิจัยจากประเทศสหรัฐอเมริกาผู้นำในการวิจัยด้านระบบภูมิคุ้มกันของโลกคลิปนี้ผมก็ยังจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ t r a n s f e r Factor อยู่นะครับ ทรานสเปอร์เฟกเตอร์คืออะไรนี่ก็เป็นคำถามที่ผมคิดว่าหลายคนต้องการอยากจะรู้ว่าทรานสเปอร์เฟกเตอร์คืออะไรก่อนอื่นเรามารู้จักเกี่ยวกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มก,กันกันก่อนนะครับระบบภูมิคุ้มกันคือระบบที่จะคอยปกป้องร่างกายของเราจากเชื้อโรคและสารเคมีตรอดจนสิ่งแปลกปลอมที่จะเป็นอันตรายต่อร่างกายของเรา ธรรมชาติของภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันจะทํางานตามหน้าที่ที่มีอยู่ในเซลล์การจดจําหรือที่เราเรียกว่าภูมิคุ้มกันธรรมชาติถ้าร่างกายของเราไปเจอเชื้อโรคมากก็จะมีเซลล์การจดจําที่หลากหลายมีข้อมูลของเชื้อโรคมากมายและจะช่วยให้ภูมิคุ้มกันมีความสมดุลและตอบสนองต่อเชื้อโรคที่หลากหลายเช่นเดียวกัน ตามธรรมชาติเซลล์ภูมิคุ้มกันเมื่อพบก,กับเชื้อโรคเซลล์ภูมิคุ้มกันก็จะจดจําเชื้อโรคไว้ในเซลล์การจดจําแบบเดียวกับที่เราฉีดวัคซีนนั่นแหละนะครับเมื่อระบบภูมิคุ้มกันได้เจอวัคซีนก็เท่ากับว่าได้เจอเชื้อโรคเซลล์ในการจดจําของระบบภูมิคุ้มกันก็จะจดจําเอาไว้เมื่อแม่มีลูกจดจำของแม่ก็จะถ่ายทอดสาเนาของตัวเองมาเก็บไว้ในนมน้ำแรกและไข่แดงในสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ และนักวิทยาศาสตร์ได้เรียกสิ่งนี้ว่า t r a n s เ e r Factor ลักษณะของ t r a n s เ e r Factor t r a n s ร e r Factor ก็คือเปปไทด์อะมิโนขนาดเล็กที่มีกรดอะมิโนประมาณ44ตัวเรียงต่อกันอยู่เปปไทด์ของ t r a n s เ e r Factor จะทำหน้าที่กระตุ้นภูมิคุ้มกันด้วยการแทรกตัวเข้าไปฝังอยู่ในเซลล์ภูมิคุ้มกันเลย t r a n s เ e r Factor เป็นกรดอะมิโน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโปรโตีนถ้าเราจะพูดว่าเราใช้โปรโตีนภูมิคุ้มกันกระตุ้นโปรโตีนภูมิคุ้มกันด้วยกันมันก็ไม่ผิดและผลที่ได้รับยิงเท่ากับ100%นั่นเป็นเพราะเป็นการกระตุ้นโดยธรรมชาติแต่ยังไงก็ตามก็ยังมีพืชและเห็ดสมุนไพรที่สามารถกระตุน้นภูมิคุ้มกันได้เช่นกันที่เรารู้จักกันดีก็คือโพลีซคคาไล ตัวของโพลีส,สายนั้นเป็นส่วนประกอบของแป้งแต่มีการเรียงตัวของโบลิกุลเป็นแถวยาวเหมือนกับโปรตีนผิดกันตรงที่มีการแตกกิิงนั่นเองนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอะระมันศึกษามาแล้วว่าการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของโพลีสลายนั้น เป็นการกระตุ้นแบบหลอกๆมันจึงทําให้ผู้ที่ใช้สมุนไพรไม่สามารถได้รับผลของการกระตุ้นได้ถึงร้อเซตเหมือนกับที่โปรโตีนกระตุ้นโปรโตีนด้วยกันเองจึงเป็นที่มาของคําว่ารางเนื้อชอบรางยานั่นก็คือมีบางคนที่กินแล้วถูกและบางคนที่กินแล้วไม่ถูกการกระตุ้นหลอกทําให้คนที่มีภูมิคุ้มกันที่ฉลาดสามารถหายจากโรคได้และมันจะใช้ไม่ได้ผลกับคนที่มีภูมิคุ้มกันไม่ฉลาด ด้วยความที่ Transfer อร c t o r คือภูมิคุ้มกันธรรมชาติและจะกระตุ้นภูมิคุ้มกันด้วยการฝังตัวเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเซลล์และทำการป้อนข้อมูลเชื้อโรคภายในเซลล์โดยตรงมันจึงทำให้ที่ใช้ Transfer อร c t o r แล้วได้ผลดีกับทุกคนแต่มันจะช้าหรือเร็วอยู่ที่ร่างกายของแต่ละคนผลิตภัณฑ์โฟร์ไลท์ทรานสเฟอร์เฟกเตอร์ได้มาจากไข่แดงและสารสกัดจากนมน้ำเหลืองของอวัว ที่มีข้อมูลแอนติเจนของภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติทำให้สเปกตรัมข้อมูลเชื้อโรคของทานสเป e เปกเตอร์นั้น <I am. S 1> มีลักษณะที่กว้างมากมายหลากหลายข้อมูลการสกัดฟัวไลไ์ทรานสเปลเปกเตอร์ได้รับการคุ้มครองโดยสิทธิบัตรของอเมริกาเลขที่6468534และ4816536และยังมีสิทธิบัตรอื่นๆอ,อ,อีกที่รอการรับรองอยู่ หากคุณต้องการข้อมูลของ t r a n s เ e อร์เฟกเตอร์ให้มากกว่านี้คุณสามารถสอบถามได้กับตัวแทนจําหน่ายใกล้บ้านคุณนี่คือข้อมูลที่มาที่ไปของ trans เ e อร์เฟกเตอร์ซึ่งเป็นข้อมูลพื้นฐานของระบบภูมิคุ้มกันโดยตรงหากคุณมีความเข้าใจในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนั่นก็เท่ากับว่าคุณเข้าใจในเรื่องของ Trans เ e อร์เฟกเตอร์แล้วนะครับ together, ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปคลิปดีๆจากธุรกิจโฟร์ไลท์โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับอยากทำงานออนไลน์หาไรายได้ฟังทั้งนี้เปิดคอมเป็นเห็นเงินล้าน เปิดคอมเป็นเห็นเงินล้านหากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำสถานีวิดีโออนไลน์ฟังทางนี้ครับพูดได้ขายเป็นมาทำวิทยุออนไลน์กันดีกว่าฟรีพอดวิดีุออนไลน์ฟรีโปรแกรมออกอากาศมาตรฐานโลกฟรีโปรแกรมการตัดต่อเสียงพร้อมสอนการติดตั้งหรือติดตั้งให้ฟรีสอนทำรายการวิทยุอทำสปอตวิดีุฟรีบ็อกเกอร์เว็บไซต์สร้างสถานีวิดีุออนไลน์ สร้างงานจากที่บ้านจัดรายการที่บ้านคุณมีไรายได้จากการจําหน่ายสินค้าโฟไลน์เราินดีสร้างฝันของคุณให้เป็นจริงสนใจอยากได้สถานีวิดีโออนไลน์ลงทะเบียนได้ใต้คลิปนี้นะครับ What does it mean to raise your immune IQ? Well, it means making it wise. You need a wise and properly balanced immune system so it knows when to fight health threats, how intensely to fight, and when to stop fighting. Transfer factor molecules work with your body to transfer immune wisdom from nature directly to you. They're unlike anything else on the market today. Ramp up your immune system at the foundational level with 4Life Transfer Factor Classic. This product features Ultrafactor XF, a concentrate of transfer factor molecules derived from cow colostrum. 4Life Transfer Factor Tri Factor Formula is the perfect way to amp up your immune system. It combines transfer factors from chicken egg yolks and cow colostrum with nanofraction molecules which help communication between immune cells. Blast off your immune system with 4-Life Transfer Factor Plus Trifactor Formula, 4 Life's highest level of immune system support. It includes Trifactor Formula and Cordovant, a blend of highly potent ingredients that nourish healthy, innate immune system function. These three products increase natural killer cell activity that's like rocket fuel for your immune system. Ramp up, amp up, and blast off your immune system with 4Life Transfer Factor today. Welcome to the 4Life Manufacturing Facility, completed in December 2015 we built this manufacturing facility from the ground up to support the production of the millions of for life products you sell each year our ongoing commitment to providing you with the very best products happens right here we'll give you an inside look at the innovations technology and safeguards that we put into place to make sure that you always have plenty of quality products to share with your customers a team of 4Life employees is involved in creating the 4Life products you consume and sell. Our facility was built with room for expansion so we can continue to grow and support 4Life sales worldwide. Our employees are trained to follow good manufacturing practices to help maintain product quality. Every month, thousands of pounds of raw ingredients are delivered to the receiving department from vendors around the world. Every ingredient is sampled and put through stringent tests to make sure they meet our high standards. These high standards help us stand behind our flagship certified 4-Life Transfer Factor products. Up to 75 ingredient samples are sent to our Quality Assurance Lab for testing each day, and all ingredients are held until testing is complete. After being processed and tested, ingredients are stored until ready for use. Ingredients that must be kept cold are kept in cold storage. Batching operators use a master manufacturing record or product recipe to determine the measurements for each ingredient in a formula. All results are verified and tested before being blended. Our innovative new blending machines have the ability to sift and blend several ingredients and create a consistent, homogeneous blend. We blend between 15 and 40,000 kilograms of ingredients per month. After each blend, the machine is completely disassembled and each individual part is cleaned and sanitized before a new formula is blended. This step ensures the integrity of each product formula. After being blended and sifted, the product is ready for encapsulation. Our encapsulation machines produce between 50,000 and 100,000 capsules per hour, or up to 50 million capsules each month. During the process, Operators constantly monitor the weight of each capsule and conduct visual quality checks on a time schedule. When the capsules are ready, it's time for packaging. We run two separate packaging lines at the same time, making it possible to fill 60 to 100 bottles per minute or over 1 million bottles per month. Packaging lines are continually monitored for product quality to ensure you're getting exactly the right amount of product in each bottle. Once the product has passed a final round of stringent testing, it's ready to be shipped to for-life distributors and customers around the world. We built this state-of-the-art manufacturing facility as part of our long-term commitment to you and your success. We will continue to look for innovative ways to improve product quality and manufacturing practices so you can continue delivering the very best to your customers. This latest endeavor is only the beginning. สมัครเป็นสมาชิก4ไลฟ์สุขภาพดีมีรายได้